สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมนะครับนายคินตันนะครับ วันนี้กลับมาหาเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ เพื่อนๆหลายคนใน YouTube คิดถึงนะครับ บอกว่าเมื่อไหร่จะทำคอนเทนต์ คือช่วงนี้นะครับ ผมยุ่งมากเลยตอนนี้นะครับ เพราะว่าผม <laughs> เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ผมเลี้ยงเจ้าตัวนี้เองนะครับ เจ้าตัวเล็ก ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำ YouTube กำลังจะเริ่มกลับมาทำ YouTube ใหม่เลย เดี๋ยวผมจะมีผู้ช่วยนะครับ เป็นไอ้อ้วนตัวนี้นะครับ อ่า วันนี้นะครับ ผมเจอเหตุการณ์แบบ เอ่อไม่คาดฝันนะครับ เกี่ยวกับปลานะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำคอนเทนต์ก็คือรักษาปลานะครับ เราทำยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ ก็คือปลาที่ร้านนะครับ จะมีอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ครับผม นี่นะครับ เจ้าทองเอกนะครับ โดน ปลาแรดเผือกทำร้ายนะครับ ก็ สาหัสมาก คือผมปกติเนี่ยผมจะเลี้ยงแยกเนี่ยครับ แต่ว่า ตู้ตู้ตัวนี้มันซ่อมอยู่มันแตกนะครับ ก็เลยเลี้ยงรวม แต่ว่าผมมีช่องกั้นนะครับ ผมใช้แผ่นอะคริลิกนี้กั้นนะครับ แบบนี้ แต่ว่าไอ้แรดเผือกเนี่ยครับ เจ้าตัวนี้เลย ตัวปัญหานะครับ ตัวเนี้ยเขา เหมือนทำลายช่องกั้นนะครับ แล้วก็ มากัดทองเอก สภาพเยินมากเลยแก้มเกิ้มถลอกปอกเปิกนะครับ เกล็ดหายไปเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าเนี่ย สงสารมากเลยนะ ทองเอกเดี๋ยวพ่อจะรักษานะครับ นี่นะครับ ก็โอ้โหนี่ครับหนึ่ง เกล็ด ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสิบหกเกล็ดนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเหมือนหายใจหอบอยู่เลยนะครับ ผมใช้วิธีคือตอนนี้ลดน้ำก่อนนะครับ ให้ท่วม ท่วมของอทองเอกนิดหน่อย แล้วก็สภาพการว่ายเขายังว่ายปกติทรงตัวได้อยู่นะครับ ก็ไม่ถึงกับขนาดเสียการลงตัว แต่ว่าแผลอักเสบเยอะมาก วันนี้นะครับผมจะมารักษาเขาด้วยตัวนี้เลยนะครับอาควาพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะมีสารนะครับ ซึ่งเป็นอ่าตัวนี้เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นน้ำมัน Essential Oil นะครับ ซึ่งปลอดภัยกับปลานะครับ ก็ใช้การเคลือบแล้วก็ให้เขารักษาตัวเองนะครับ ในระหว่างนี้เราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ดูแลน้ำแล้วก็เรื่องของออกซิเจนไม่ให้ขาดนะครับ อันนี้เราก็จะใช้วิธีการเติม อาคว้าพลาสติกลงไปนะครับผม ก็ใช้กะเอาเลยนะครับ ในกรณีที่ต้องรักษาเนี่ยครับ ใน Aqua Plus หก เนี่ยก็จะมีพวกวิตามินโปรไบโอติกด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีตัวสารสำหรับเคลือบเกล็ดนะครับ ตอนนี้คือสภาพเขาอ่อนแอมากนะครับ คือเหมือนกับเป็นแผล ตัวนี้คือผมต้องการที่จะใส่ลงไปเพื่อเคลือบเกล็ดของเขานะครับ ไม่ให้เขาเรียกอะไรสูญเสียหรือว่าขับเมือกไปมากกว่านี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมจะเติมออกซิเจนด้วยตัวออกซิเจนเม็ดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ เม็ดจะเล็กนะครับ แล้วก็จะละลายละลายเร็วนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็สามารถอยู่ อยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้นานเหมือนเดิม นี่นะครับ เติมออกซิเจนเม็ดไปให้เขาเลยถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นออกซิเจนเม็ดเม็ดเล็กเนี่ยจะให้ออกซิเจนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในน้ำนะครับ เพื่อรักษาตัวให้ออกซิเจนมีในในระบบน้ำนะครับ นี่ครับผมแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อปลานะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตอาการของทองเอกให้เร็วๆนี้เลยนะครับ ขอให้ทองเอกหายไวๆนะครับ เพื่อนๆเอาใจช่วยผมกับทองเอกด้วยครับ สวัสดีครับ
You spent the night in a hospital bed, 'cause you cut way too deep when you threw out your meds, and I got in a fight.